กดผิดซะงั้น <laughs> เป็นไงพี่อมพรสบายดีไหมครับ กดผิดกดผิด น่าจะเป็นเดือนนะครับ ผมก็ไปไหนก็อยู่นี่แหละครับ มันมันมันรู้มัน คลิปคลิปมันไม่ดึงมาเลย ก็เยอะนะครับ ตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยเยอะ ไม่ใช่ว่าบ้านพอเพียงผ่อนบ้านมันก็เหมือนกัน ต่างคนต่างแยกย้ายครับสงสัย ส่วนใหญ่จะไปพัฒนาช่องกันนะครับแต่ไม่ค่อยได้เจอแต่เห็นแวบๆอยู่ขนาดไลฟ์ก็ยังพูดยัง เวลาขึ้นไลฟ์บางบางบ้านพูดยังไม่เห็นพี่อมพรไปไปแว่นเลย น่าจะ น่าจะพักผ่อนวะครับ ไม่ค่อยเห็นพี่อมพรแว่นเลย นานๆที่เห็นเห็นก็ทักแต่ไม่เห็นก็เห็นหรือไปบ้านต่างประเทศไม่รู้ ผมจะไปช่วยบ้านใหม่ๆครับ บ้านคุณยาย มันอายุเยอะเป็นขึ้นไลฟ์สงสารมันเนี่ยตอนนี้ก็หลายหลายบ้านนะที่ขึ้นอายุได้เยอะคน บางคนก็จะเก็ตติปหรอกยังมาขึ้นยังมายังมาเล่นไลฟ์อยู่ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะพี่พรเด้อครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพักผ่อนนะครับเมียครับ ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวผมจะปิดเสียง ยังไงก็ฝากเบิ่งบ้านในเด้อครับ <laughs> ถ้า อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นบ้านผมเองครับ เป็นบ้านดันผมครับพี่อมพรก็ฝากกดได้หน่อยครับ ฝากฝากเพิ่มน้ำคายหน่อย ดันเผื่อดันยาวๆครับ ที่บ้านหนึ่งก็มุนปุยเด้อครับพี่อมพร บ้านบ้านอันนั้นบ้านที่ สร้างมาเป็นหลังที่สองครับอันนี้ก็หลังที่สามแต่ยังไม่ได้ทำทำไปเรื่อยๆผมขออนุญาตฝากเลยนะครับถ้าพี่อมพรมีมีธุระก็ ให้ผมอยู่แม่นครับแม่นแม่น น่าจะ น่าจะน่าจะมูลค่าให้นะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ผมขึ้นบ้านผิดที่จริงผมจะขึ้นบ้านเนี่ยแหละบนในปุ้ยเนี่ยแต่ว่าผมไปกดผิดก็ก็เลือกไปเปลี่ยนไงก็เลยใส่บ้านนี้ก็เลยขึ้นยาวซะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ขึ้นนานนะ ดูแต่รู้สึกว่า ชั่วโมงมันจะ มันจะไม่ค่อยเดินมันจะนิ่งนะก็เลย เอาขึ้นก็ขึ้นแต่ว่าจะขึ้นกลางวันนะช่วงนี้ ขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวผมก็จะปิดเสียงนอนเด้อครับถ้าพี่มีไม่มีเท่าไรก็จอดไปผมสักห้านาที <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้าครับ